มื้อนี้เดือนแจ้งเด้พี่น้อง พระจันทร์เต็มดวง แต่ก็มืดฝนหน่อยๆ เนาะ สลัวสลัว ฟ้าเหลือมแมบแมบแมบอยู่ อันนี้จะเป็นเมนูอาหารเย็นวันนี้ บ่าวหมีสิอ่อมเครื่องในไก่หรือว่าอ่อมไตไก่นั่นเองเนาะ สิอ่อมใส่มะเขือ มะเขือพวง ต้นหอม ผักอีตู่เนาะ ตะไคร้ แล้วก็มะเขือเทศ หม้อเดือดแล้ว ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่มะขามลงไปหน่อยหนึ่ง ตามด้วยมะเขือเทศ เพิ่มความเปรี้ยว บ่ให้มันคาวเนาะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วยพริก พริกแห้ง ใส่หลายสิเผ็ด คุณยายสิกินบ่ได้ เดือดแล้ว ใส่ข่าลงไปหน่อยหนึ่ง ตามด้วยไตไก่เนาะ หม้อเดือดแล้วก็เอาลง มันต้องมีแบบครบเครื่องในอ่ะ มีตับแน่ หัวใจแน่ แซ่บ อันนี้มีแต่ไตล้วนๆ หรือว่าเอาไปผัดกะเพราก็แซ่บเด้ ซื้อมากิโลละ 60 บาท เดือดแล้วท่านผู้ชม บ่าวหมีก็ใส่อันผักลงไปเลยนะจ๊ะ ทั้งมะเขือทั้งมะแข้ง นี่ อันนี้จะเป็นแกงอ่อม ใส่ผักหลายๆ ตอนแรกว่าสิบ่ใส่ อันนี้เป็นดอกกะหล่ำก็เลยเอามาใส่ เครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะ ใส่ผงนัวกับน้ำปลาร้า แล้วก็รสดีแน่ จะใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ปลาร้าลงไปท่านผู้ชม เอาแบบตวงๆ เลยนะ ตามด้วยผงนัว นี่ผงนัว แล้วก็จะใส่รสดี รสดี แต่บ่าวหมีสิใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วน้อยหนึ่งเนาะ บางคนก็ใส่ บางคนก็บ่ใส่ ข้าวคั่ว แกงอ่อมใส่ข้าวคั่วเนี่ย เนี่ย ซุมเจสีมาส่วนอำมาลาไปฟังลำแล้ว ทางนี้ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ เดี๋ยวรอให้ผักสุกก่อน จั่งสิใส่ผักอีตู่กับต้นหอมลง สุกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม บ่าวหมีก็จะใส่ผักอีตู่ต้นหอมลงไป ผักอีตู่ ต้นหอม ประเภทแกงอ่อมนี่ขาดบ่ได้คือผักชีลาว แต่ว่าบ่มีผักชีลาว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เมนูแกงอ่อมไตไก่ ใส่ผักเยอะๆ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เนี่ย สามารถปรุงได้ ว้าว แกงอ่อม แซ่บแน่นอนท่านผู้ชม
กลับมาพร้อมอ้าย
นี่
เออ ไปเลาะซื้อเครื่องซื้อแนวลูกชิ้นเครื่องยังกินได้เนี่ยเขาก็มา
อันนี้สิเป็นผัดหมูบ่าวเสือเพิ่น เพิ่นผัดใส่กะหล่ำบ่หรือหอมหัวใหญ่น่ะ อันนี้สิเป็นแกงอ่อมไตไก่บ่าวหมี
แม่บุญเอาซ่อมให้
มา มาพี่น้องจ๋า มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง สวัสดีตอนเย็น
สบายดี
อันทางนั้นน่ะสิห่างท้องไปใส่ไข่แลน สิไปกินอยู่เฮือนงานพะนะ บ่แม่นเขารับแขกตั้งแต่ 3-4 โมงแลง บ่ไปเพราะสิได้แห่นกระดูก
ปั้นหน่อยหนึ่ง
เรื่องของเรื่องนางอัน พวกนางอะได้ซองพี่น้อง ซองงานบุญอันแจกข้าวเขาเจ้าหั่นล่ะ ก็เลยสิไปกินอันข้าวอยู่ในงานเพิ่นว่า แล้วก็สิไปฟังลำ เขาเจ้ามีหมอลำ
พี่น้องครับ สวัสดีค่ะ ถ้าบ่มีงานบ่าวแก้วมื้ออื่นนะคะ ไผก็บ่ต้องไปนำฉันจ้า ฉันสิอยู่แจ้ง
อ๋อ เอา เราสิขึ้นเฮือนบ่ บ่าวแก้ว มื้ออื่นนี้ ใช่ว่าสิมีหมอลำบ่ได้จ้างบ่
ขึ้นให้พ่ออยู่ซื่อ
เออ ขึ้นอยู่
ขึ้นเป็นทางการในปีหน้า เดือน 2 ปีหน้า ปีใหม่พอดี
เพราะว่าได้ข่าวว่าสิจ้างหมอลำ แต่ว่าเพิ่นสิขึ้นแบบ ขึ้นเอามื้อเอาวันซื่อๆ ปีหน้าจังสิจ้างหมอลำพะนะ
มานาเจสี่
บอกว่าคณะคนนู้นสิยอมกินบ่เบิด
ไปบ่มีแนวกินได้ไปหั่น เชื่อข้อยโลดโมงนึงเลย
มี
มันเดิกแล้วบ่มีแบบแนวกิน
นี่ม่วนเฮ้ย มีหมอลำปานนี้เนาะ
เป็นแนวอุ่นท้องก่อน
ไปทางนั้น เอา เขาเจ้าก็สิเบิ่งซอง ซองบ่ทันหมดสิ โอ้ย คนยังสิมาอยู่ ก็สิจงไว้ เนียนมัน
บ่ได้ คันมีหมอลำแล้วส่วนใหญ่เขาสิไปยามมื้อแลงเลย แขกน่ะไปยามมื้อแลงแล้วก็เบิ่งหมอลำจังซี้
ถั่วออก
มีทั้งผัดทั้งอันแกงอ่อม
มันจะให้กินกินเองแล้ว
คุณยายน่ะกินข้าวกับมะม่วงสุก กินหยังก็บ่แล้วมะม่วงแล้วว่ะ
มันจะมอนแบบ เอเอาเมีย มื้ออื่นผูกแขน
เอาเมีย เอาเมียบ่
ยายรวยเนี่ยเราไปเฮ็ดกินอยู่
ในบ้านอันหินแตก คนในบ้านเนี่ย
อยู่บ้านเขานี่
อีนั่งที่เนี่ยผู้ขา
น้อง น้อง น้องมัน
อิ่ม
น้อง
ไปบ่ทำ ไปอันงานบุญนำบ่าวเสือบ่ บ่าวเสือลาวสิไปส่ง ลาวบ่ไปนำอำมาลา ย้านอำมาลาอยู่สอดแจ้ง ลาวสิไปส่งไว้ ลาวสิมา ลาวว่า
อำมาลา อำมาลาสิหายอยู่ อำมาลาสิหาย 100
บ่าวเสือก็เลยชวนไปเป็นหมู่ เดี๋ยวไปส่งแล้วก็กลับมา
เออ ใครก็ยืนหมอลำ
เออ ไปป้าพูดไหม
มาลายืนมาลาแห้งกะลาย
ค่าน้ำมันรถได้นี่ ได้คลิปหนึ่ง
เอานางเฒ่าบ่ได้มานำติ
นางมางมเอาปลาลักมาปลามากินแล้วก็นางก็กินปลาตัวสนใจ
บอกให้เขาบอกว่าเราไปงมเนี่ย เขา มันเอาน้องน้อยๆ ใช่ไหมนั่นน่ะ
เด้ จะชี้มางมอยู่อื่นก็เบาอยู่
มื้ออื่นก็ไปนะ
มันก็มา มาแต่งาน
ไปงานไอ้แก้ว โอ้ย คันเขาแต่ละแก้วเขา
งานแก้วจนอยู่บนมือนี่
ขนาดแจกพ่อใหญ่บ้านอีกมื้ออื่น
ที่บอกเขายังในน้องเขาก็
ปั่นกันไปเดี๋ยวนี้
ก็เครื่องนี้เขามาใต้
ได้กับเขาประกาศลง
เขาเชิญขึ้นได้ประมาณเป็นทางนั่นนะนะ
ปลาคอก็
อุ้ย มื้อแลงก็เผลอๆ เขามางมอีกแล้ว
ลงไปยังบัว
เมื่อคืนเขาก็มาเยี่ยงงมบ่เห็นบ่
แถวเดิมผมหลายมื้อแล้วเขามา
ปลารดบ่มีว่ะหนองกัน
แต่ยามฝนมีอยู่ แต่ยามนี่บ่ค่อยเห็น
ปลาเค็งก็หลาย
ปิ้งปลาหลาดด้วยนะ
เจ๊เจี๊ยบไปงมปลามาได้บักหลาย แต่ว่าบ่ได้ไว้กินเนาะ ให้เจ๊เจี๊ยบ แล้วก็ที่เหลือก็เอาไปปล่อยสระ
ปล่อยลงหนองอะ
นั่งบ่เมือได้ตัวเฮาเมือนั่น นั่งนอนอยู่ในโซฟา
คือเจ้าเมือมันจะลงหนองบอก
แม่น เพราะว่าบ่ให้นางเมือ ที่จริงว่าสิชวนนางไปพุ้นนำกันเด้ คันนางเมือแล้วนางบ่ได้มา ความหมาย
ว่าไปสิใช้หยัง
ไปเพิ่นได้ใช้เงินบ่ ไปเบิ่งหมอลำกินก็ไปนำหมู่ก็กินฟรี เขากันเลี้ยงข้าวอยู่
เว้าขวัญเบิ่งกล้องเนี่ย
เอา บ่ได้เว้าขวัญ เว้าต่อหน้าเลย
เอา นางก็อายตัวเนาะ ไปงานใดก็สิมีแต่หมู่ใส่ซอง
มาฟังเอาเด้อ เจ๊เจี๊ยบ
เว้าพื้นเจ๊เจี๊ยบ
คนแฮงแล้วมีซองเดียวเข้าไปเป็น 10 พุ้น
เอฟซีนะ เขาชินแล้วเนาะ เรื่องกัดมันนะ
เว้าขวัญหมู่เปิดกล้อง
สาเหตุที่นางเจี๊ยบบ่ได้มา นางบ่มีเงิน นางว่าก็เลยบ่ได้มา คันหมู่ชวนไปไส คันนางบ่มีเงินแล้วนางบ่ไป
เขาอ้างดอกลางเทื่อ
ไปอยู่เด้อ ลางเทื่อเราบ่มีเงิน
ลางเทื่อนางก็ไป
แล้วแต่อารมณ์ของนาง บางเทื่อก็หายไปหลายเดือนจั่งพ้อหน้า
เทื่อเราบ่มีเงินเราก็ยังไปเนาะ แล้วก็
มันยิง มันนี่นะอะไร หมู่มานี่มันคือเรื่องอะ
หมู่แล้วเงินเดือนได้จนได้เฮ็ดหันเลี้ยงหมอกเลี้ยงหมูมันก็บ่ได้ซื้อบัตรเติมเงินแม่ เข้าใจ
บ่แม่น นางบ่ได้คิดหยังหลาย อาจจะได้ลองพอนอน
เอาย่าแล้ว
มันจังบ่ซีเรียส บ่ได้คิดอิหยัง ได้ส่ำนั้นแหละพอ ก็บ่เมื่อย เจ้าผู้
กินข้าวท่านผู้ชม
ยังไม่ขึ้นคลิปเลย อันนี้ก็ได้
เอาหม้อหุงข้าวมาดูเหมย สิกินจักคำ ส่วนใหญ่เนี่ยข้าวเที่ยงบ่ได้กิน
ย่อหม้อหุงข้าวมา
เอาหม้อหุงข้าวมา
ลูกไปแล้ว
บ่เสือเรากินบ่หลาย เรากินน้อยเดียว
เอา บ่เสือเราจะไปส่งไว้แล้วเราก็สิมา
ไปแล้ว ยันหัวปอดมึงนั่น
กูก็ส่งแล้วกูก็มา
นั่น สิบ่มีไผเป็นหมู่มันหลาย
บ่ได้อยู่ลำ
เลยจะไปอยู่ลำ
นางพอยากอยู่ซอดแจ้งบัดท่านี้
มื้อก็มีงานต่อ
แจ้ง บักแก้วมันมาแจ้งแล้วมาเฮือนกูต่อมันมา
เด้งนคร บ่ได้ม่วนเท่าใด บ้านบ่เคยฟัง
ข้อยก็ยังบอกอันนั้น
ก็อย่านะ อำมาลาม่วนผู้เดียวค่ะ
นางน่ะม่วนบ่ม่วนไปอยู่ซอดแจ้ง
บ่ว่าวงใดพี่น้อง วงบ่เคยมาก็ม่วน คือว่าม่วน
สรุปแล้วอันจักนางฟังบ่ได้ฟัง มีแต่เต้นอย่างเดียวบ่จัก
นั่งทางใดสงกอยู่ใด
เดี๋ยวยายรุ่น ยายลี่กับยายรุ่นว่างานเมื่อกี้คุณเขาด่ากูจากเขาว่าจะพามันหนึ่งเขาเขา
สิให้ คันว่าตัวเองม่วนกับหมู่บ่ม่วนก็ให้หมู่เมือกว่าอันนี้
เอาไปเพิ่นพัดกันอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่อยากอยู่
หมู่เขาผู้นั่งอยู่หั่นก็เตะสลอนอยู่คนเบิดบ้านกูจาก
คนบ้าได้โตใส่สายเดียวโผล่อยู่
สายเดียวก็บ่ได้สิคบคืนมึง อยากมีแต่ผู้บ่าวขี้เหล้านะฮะนั่นแหละ
อิ่มนะจ้า
แซ่บจริงเจ้ะ เล็บมันอร่อยใช่อันซองพันหนึ่ง
โอ้ย ไปนอนเลย ท้องขาคนนี่คือว่าไม่ท้อง
ไปคุณ
พอแล้วมันสุก เดี๋ยวมันก็
ให้กินมาแน่นอน ให้กินตั้ง
ส่วนใหญ่น่ะผู้ใดอยากกับข้าวหยังก็เฮ็ดเอง คือบ่าวเสือเราแต่ละมื้อเราก็เฮ็ดกินเองเราเด้ เราอยากเราก็เฮ็ดกินเนาะ กะหมูก็มี เนื้อก็มี ไก่ก็มี ตู้อยากก็เฮ็ดกิน ไข่ก็มี ส่วนใหญ่เราก็เฮ็ดกินเองแล้ว เวลากินก็กิน ส่วนใหญ่ก็ไผอยากอะไรก็กินเนาะ บ่ค่อยได้กินพร้อมกันดอก
กินบ่เบิดก็งมไว้ ไปมาจกเจ้า
คือกันอาหารนะ ผ้าขาวนะ งมไว้ ผ้าชีเข้าไป
ใครอยากก็ใช้กิน
ไปมาก็มาเปิดเบิ่ง เห็นแล้วก็หยิบไป
เพลงก็หยิบไป <laughs>
แต่ส่วนใหญ่พวกหมูพวกนั้นมันบ่ค่อยกินเลย มีอยู่บ่ได้ค่อยกิน
คันว่าเป็นซี้นเป็นเนื้อละอ๋อแล้ว แล้วไผก็ได้
มันห้ามบ่อยาก
ยายแห้งแล้ว ส่วนใหญ่แล้วเห็นเขาม่วง
ข้อยคือบ่กินซี้น
กินไปบ่ได้ก็คือตะแลบแก๊บเขา
แน่ย่างมันจุกของหันมีแต่กระดูกซี้นยัง
ตั้งแต่
เอาไปทิ้งในถุง
สะสม
ต้มให้มา
ค่ะ ตัวใดก็ลงหัน
กินยังเอาไว้อันกินยามมันดำนา
มันหิว ต้ม
เอาไว้แห้งยามดำนา
มันเหือจนข้ามปี
นี่แห้งมาบ่ย่างดอก มันเผ็ดกิน
ถูกไว้ให้แห้งเลย
ขนาดกระดูกมันคั่วมื้อมันเมื่อแล้วก็ยังเอาไปให้มันกระปุกใหญ่ๆเนี่ย เขาไปกิน
อิ่มแล้วจ้า ก็จะกินข้าวไปยันมันมีแต่ซี้นนะเด้ บ่อยากซี้น
ไปอยู่บ่
งานก็มีซี้น
งานเนี่ยก็มีแต่ซี้นเลือกบ่ได้
ส่งเสือ
ไปแล้ว ไปเป้าอยู่นะเนี่ยครับ
ใส่ชุดดีแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปพาปาลูกโป่ง ยายลีเนี่ยบ่แม่นไปแต่เว็นพุ้นบ่
เออ
คันไปไปตั้งแต่ 5 โมง 6 โมง ไปจองหน้าเวที
หาหมอง
แล้วมักหมอแล้วยัง
ทุกทีแล้วก็บ่เบิ่ง เราก็เป้าให้มาในเทิง
แซ่บอยู่ อ่อมเครื่องในไก่ อันนี้ผัดหมู หวาน
กินมะม่วงแล้วมันจะหยำง่าย
มะม่วงก็เนี่ย กินแต่มะม่วง
ซองตัวนั้นเป็นซองขาวได้เลย เพราะว่าซองมันจะไหม้
เป็นพี่น้องบ่จังได้ซอง
อ้าว
โอ้ย
เขาอันรถเราก็บอกกุญแจมันอยู่นั่น
เหงาเขา
เขาไว้นี่
เหงาพ่อเหงาแม่เขา
กุญแจอยู่ไส
กันกับเฮาเขายิงเขาหมดเลย
กระตารถนะ
กุญแจรถ
พี่น้อง
เขาล็อกแล้ว
กันกับเฮาเขายิงเลย
กุญแจรถเจ้าไว้ไสล่ะ
ยัง
กุญแจรถ
แต่รถยังมีรถใหญ่อยู่พี่
ง่ายจนมันยังมาอยู่บ่ไป
เอากุญแจไปส่ง
สมนะ
ไก่ว่ะ
แล้วกับบ่ได้นั่ง
เลยผูกมองเจ้า
บ้านที่เจ้าไปส่งมันตอนนั้นแล้ว ตอนปีใหม่นั่น บ้านอันนั้นแล้ว
คือว่าม่วนๆ ถ่ายคลิปม่วนท่า ถ่ายคลิปม่วนๆ ให้เบิ่ง
ก็ทำหน้านั่นแหละเด้อ เอาปรุงปรุงปะปรุงปรุงปะก็บ่ม่วนละ
ตรงนี้ได้
อะไรแม่น้องจ๋ามานี่
ข้อยเบิ่งบ่เป็น
ปิดภาพไปเพียงเท่านี้
เดี๋ยวข้อยสิคัดมา ข้อยไปนะ
ไปแล้วท่านผู้ชม
ไป พาไปปาลูกโป่งเอาบ่
เอาแม่ เอาสิ
สวัสดีค่ะ
ไปแม่ดำ
ไปกูรอยังได้เนี่ย
ไป เดี๋ยวนั้นก็มาไปลูก
ปลาบ่เบิดดอกเนาะ เบิด 40 บาทก็พอแล้วเนาะ
เออ 100 หนึ่ง